อันนี้ก็คือเครื่องเสียงที่พ่อสั่งเอาไว้นะคะ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เครื่องเสียงจะมาส่ง พ่อก็รอมาครึ่งวันและเครื่องเสียงก็ยังไม่มาส่งสักที พ่อก็เลยออกไปทำธุระก่อน และเครื่องเสียงเขาก็มาส่งตอนที่พ่อยังไม่อยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ตอนที่พ่อไปทำธุระพอดีเลย พี่ส้มโอก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า ถ้าพ่อกลับมาเห็นแล้วเนี่ย อาการเนี่ยจะดีใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรา นั่นไงแตงโมพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว แทนแทน
มาแล้วเหรอแหมกว่าจะมาได้มายากมาเย็นเหลือเกิน เดี๋ยวขอดู เย่ มาสักที เป็นเครื่องเสียง aiwa นะเพื่อน aiwa Enigma Pro เป็นเครื่องเสียงบลูทูธ อยากได้มานานแต่อันนี้จะเอามาแทนที่ของไอตัวบลูทูธเครื่องเก่านะของที่พี่สมโอเอาไปเปิดหมวก ไอตัวนั้นมันไม่ค่อยดีแล้วเวลาไปออกงานแล้วมัน แบตเตอรี่มันไม่ดีอ่ะแต่นี่โทษมันไม่ได้เพราะมันใช้งานมาหลายปีแล้ว ก็เลยเอาอันนี้มาแทนนั้นเพื่อนนะ มันอเนกประสงค์อ่ะมันตอบโจทย์ด้วยมันใช้ได้หลายอย่างแล้วมันมีไมค์ลอยมาให้ด้วย2ตัวเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูทีละ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเราจะเปิดเสียงให้ดูด้วย โอเค มาแล้วมาแกะดูเลยเพื่อนมาแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ขอวางตรงนี้นะ โอ้หนักหนักอันนี้หนักพอสมควร หนักใช้ได้ ขอแกะ มีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นไมค์ อันนี้เขามีไมค์มาให้ด้วย โอ้ไมค์2ตัว ไมค์2ตัวนั่นเพื่อน อันนี้เป็นไมค์ลอย2ตัว โอ้โหสวยงาม เดี๋ยวลองกดเปิดดูอันนี้ นี่กดเปิด กดแช่ไว้ก็จะเปิด อันนี้ไม่ใช่ถ่านนั่นเพื่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ถ่านชาร์จแบตเอา เป็น Type C สายโทรศัพท์เสียบได้เลย อันนี้ก็ปิดก็กดตรงนี้ โอ้โหดูดีไมค์ดูดีดูสวยมีน้ำหนัก ดู หรูหราดูพรีเมียมมาก อันนี้มีสายชาร์จมาให้ เดี๋ยวขอวางแป๊บหนึ่ง สายชาร์จ เป็นธรรมดา Type C ตัวเดียวแล้วก็แยกเสียบไมค์2ตัว โอเคเดี๋ยวนี้ค่อยมา test ไมค์ ค่อยมาเช็คไมค์ขอ เก็บไมค์ก่อน ไว้นี่นะ มีอะไรมาบ้าง กล่อง อ๋ออันนี้สาย ไอ AUX อะไรทั่วไปไว้ใช้หลังเครื่อง แถมมาให้อันนี้3สาย แล้วก็ มีสายชาร์จ แต่เครื่องนี้แบตเตอรี่อยู่แล้วนะ แบตเตอรี่ความจุ เยอะ เห็นเขาบอกว่าใช้ได้นาน 6-7 ชั่วโมง เดี๋ยวมารอดู เนี่ย มา เยอะ มาแบบ
ไม่เห็นสาย
สมใจอยาก โอ้โห
โอ้
นี่แน่
พระเอกเรามาแล้ว
โอ้
สวยมาก
วางก่อนนะ ได้เครื่องเสียงมานานแล้วนะเพื่อนแต่มันไม่มีโอกาสสักทีแล้วก็ เป้าหมายตอนแรกเครื่องเสียงอยากได้แบบ กลางแจ้งแบบที่มีแอมป์มีวัดมีขยายปรับ แต่งอยากได้เครื่องเสียงแบบเหมือนงานวัดอะไรทำนองนั้นน่ะ แต่ พอนานเข้านานเข้า มันก็เลยแบบเห็นอะไรใหม่ๆนะเพื่อนอันนี้ ของ aiwa นะครับ aiwa Enigma นะ aiwa Enigma Pro รุ่นเขา aiwa Enigma Pro ขับได้120 วัตต์นั่นเพื่อนมาดูว่าปุ่มมันใช้อะไรได้บ้าง มาดูตรงนี้อันนี้เปิดเครื่องนะเปิดเครื่องก็เปิดแช่ รับบลูทูธได้ รอแป๊บหนึ่ง
Welcome to Aiwa.
ไอว่า อันหนึ่งสองสามเดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะอันนี้เป็น ระบบของดีเจอ่ะตัดเสียงเพลงเวลาพูดอ่ะ เวลาพูดเสร็จเสียงเพลงก็จะมาคือแบบดีเจนะเพื่อนนะ ส่วนนี้เป็นเสียงตัดเสียงคาราโอเกะ เพลงใหม่ๆนะมันยังไม่มีคาราโอเกะนะเปิดเพลงเข้ามาก็กดมันก็จัดเสียงออกให้นะมันจะเป็นคาราโอเกะให้เรา อันนี้ไว้อัดนะเพื่อน ไว้อัดไว้บันทึกเสียง มันจะมีตัว Type C ตัว SD card เสียบอยู่ข้างหลังนะอันนี้บันทึกเสียงได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกไอ้ Echo ไมค์นั่นเพื่อน Effect ไมค์ Echo ไมค์ อันนี้คือปรับเสียงกลางเสียงเบสเสียงกลางเสียงเบสเสียงเพลงนะอันนี้ตัว Echo นะ ปรับ Echo อันนี้ตัว เวลา Echo Delay สั้นยาวอ่ะ เวลาอยากได้หาง delay ฮัลโหลฮัลโหลยาวๆเนี้ยก็จะปรับบวก แต่ถ้าไม่อยากได้ยาวมากแบบสั้นๆก็ลดลงมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ไมค์นั้นเพื่อนนะจะเอาเสียงแบบเสียงกลางเสียงแหลมไมค์ก็ปรับอันนี้เอาอันนี้เสียงเบสไมค์นี่มันดีตรงเนี้ยปรับเสียงเบสกับเสียงเบสกับเสียงแหลมของไมค์ได้นะเพื่อนนะอันนี้ volume ไมค์ เร่งเสียงไมค์ เร่งเสียงไมค์ส่วนอันนี้ก็กีตาร์เอาไว้ใครที่เสียบข้างหลังเสียบแจ็คกีตาร์ได้นะเป็น volume เสียบกีตาร์ อันนี้ ใครที่ ไปเปิดหมวกเล่นกีตาร์ได้เลยนะมีเสียบกีตาร์แล้วก็เสียบไมค์ นี่ช่องเสียบไมค์แล้วก็ช่องเสียบกีตาร์นะฮะ อันนี้ถ้าใครจะเล่น MP3 ก็เสียบอันนี้ได้เลย อันนี้พวกปุ่ม AUX พวกเสียบ AUX ต่อเชื่อมกับเข้ากับคอมพิวเตอร์อีก อันนี้ก็จะเป็นเสียบไฟ มันมีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ อยู่ได้ 5-6 ชั่วโมง เดี๋ยวจะลองเปิดเสียงดูนะเพื่อนส่วนนี้ก็จะเป็น volume เร่งเสียง อันนี้ก็ กดหยุด อันนี้ก็ขยับ เพลงได้กดตรงนี้ได้เลย อันนี้เอาไว้แทน เครื่องเก่านะไอ ที่พี่สมุเอาไป เปิดหมวกนั่นเพื่อนนะอันนั้นคือ ปัญหามันคือเวลาไปที่ไหนที่ไม่มีสายไฟอ่ะที่ไม่มีแบบที่เสียบไฟ ก็มันก็จะใช้ไม่ได้ครับเพราะแบตมันเสื่อมแล้วไอ้เครื่องตัวเก่าก็เลยต้องเอาตัวนี้เพราะตัวนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะ เสียงแบบ กระหึ่มเห็นที่เขาพูดมานะแต่อันนี้เรายังไม่ได้ลอง ก็เดี๋ยวขอลองดูนะเป็นไอว่าของญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะ มันมีน้ำหนักนะหิ้วแต่มันก็ไม่ใหญ่มากก็หิ้วไปไหนก็สะดวก โอเคเดี๋ยวจะลองเปิดเพลงดูนะเพื่อนเดี๋ยวจะลองเปิดเพลงดูนะว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหนนะเพื่อน เชื่อมบลูทูธเลย อันนี้เชื่อมบลูทูธแล้วนะเชื่อมง่าย เชื่อมต่อง่ายมากเลย มาเดี๋ยวจะเล่นเพลง แค่นิดๆหน่อยๆนะเพื่อนนะเพราะมันไม่รู้มันเพลงไหนมันมีลิขสิทธิ์หรือไม่มีลิขสิทธิ์ จะลองดู เดี๋ยวต่อไปมาลองไมค์ดูนะโอ้โห อากาศร้อนหน่อยวันนี้ เดี๋ยวนี้มาลองไมค์ดูนะ ว่ามันจะโอเคไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหล one two ฮัลโหล one two ฮัลโหลเช็คฮัลโหล one two ฮัลโหล ฮัลโหล one two ฮัลโหลฮัลโหล one two นี่เสียง echo เสียงเอฟเฟกต์ ฮัลโหล one two one two one two ส่วนนี้ปรับตรงนี้มีสี่ระดับตรงนี้มีสี่ระดับนะเพื่อนนะ ฮัลโหล ฮัลโหล
Popular mode.
ฮัลโหล ฮัลโหล
Reverberation mode.
ฮัลโหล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  echo เนี่ยปรับเอา ฮัลโหลฮัลโหล one two ฮัลโหล
The meeting mode.
ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ก็จะเป็นโหมดพูดนะเพื่อน ไมค์ก็จะปรับเสียงได้ ก็จะประมาณนี้ ฮัลโหล one two check check อันนี้ไว้พูดนะถ้าไว้ร้องเพลงก็
Profession mode.
ฮัลโหล one two check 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 one two โอเคโอเค โอเคก็ ประมาณนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยว มันปรับได้2ระบบนะ indoor outdoor นะฮะก็คือไอเปิดในบ้านกับเปิดกลางแจ้งเวลาออกกลางแจ้งเวลา ลูกสาวไปร้องเพลงเปิดหมวกก็จะกดอันนี้นะกด2ครั้งก็จะเป็นกลางแจ้งนะ indoor outdoor แล้วแต่เราจะเลือกเอา กดปั๊บเขาก็จะมีเสียงบอกมาว่า indoor outdoor นั้นเพื่อน อันนี้ ที่แจ้งแบตเตอรี่ ก็ เดี๋ยวจะเอาไป test ดูนะเดี๋ยวจะเอาไป ให้ลูกสาวร้องเพลงเลยเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าเวลาไปใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ขอกระซิบไปก่อนนะไม่ได้นั่นนะผ่อนเอานะเพื่อนๆนะยังไม่ได้จ่ายสักงวดเลย นี่บอกความลับให้เลยไม่ได้มีตังค์ซื้อ ผ่อนเอาครับ สู้ๆกันไป แต่ก็เพื่ออนาคตนะครับ โอเค วันนี้ ลาไปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับให้กำลังใจพวกเรานะ ดูในช่องทางไหนแฟนเพจ YouTube อะไรก็กดให้เราหน่อยก็ได้นะครับให้กำลังใจกันเนาะ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย เพื่อนเกือบลืมไปมีรีโมทด้วย รีโมทนี่ ความน่าสนใจมันตรงเอฟเฟกต์นั่นเพื่อนนะไม่ต้องกดเอฟเฟกต์ผ่านพวกไอ้ มิกเซอร์พวกอะไรละกดผ่านไอ้รีโมทได้เลย ไปดูนะเขามีรูป ให้กดมีดีใจเสียใจ โอ้อันนี้เสียงตบมือ <laughs> ยาวไปยาวยาวอย่างเนี้ย โอ้มีโหด้วยโอเคก็รีโมทก็ประมาณนี้แหละก็รีโมทที่ใช้ โอเคครับ